วันนี้ทั้งหมด ร้อยสามสิบเก้า ตัวนะคะ
ครับ
โอ้ เป็นร้อยตัว
ไปไป
ให้ลูกหลานเฮงเฮงรวยรวย
เท่าไหร่นะกี่ตัวนะครับ
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้าตัวนะครับ รอดทุกตัว
รอดทุกตัว
น่าจะรอดทุกตัวนี่อ่ะ รอดทุกตัว โอ้โหไปใหญ่ละ นี่ ยังไม่กินน้ำ
อ่ะสุดท้าย ปึ๊บ
จ้า
เรียบร้อย
ขอบคุณครับครับบอก
ขอบคุณ
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆมากเลยฮะ
อ่ะ
โลกหมดภัย ปล่อยไปกับปลา
ตัวไหนให้โชคก็กลับมาให้โชคนะ
ตัวไหนโชคก็กลับมาให้โชคเด้อ ให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านสายบุญ SURINTV ร่ำรวย
ใช่
อ๋อ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก แข็งแรงมาก
ไป ไป ไอตัวนี้ หาอะไรเขี่ยมันไป อืมไป
หลังถุง นี่นะคะ เตรียมไว้ปล่อย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลงไปปล่อยนะคะ วันพระนะคะ มาไต่หน้าเขียงอยู่เลย
นะฮะเราศิษย์ อาจารย์ทาเยก็มาทำบุญมาสร้างกุศลนะครับวันนี้ก็จะบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ น้ำมันรถ ให้กับแผนกบรรเทาสาธารณภัยสมาคมสุรินทร์นิวเดี๋ยวมีรายละเอียดผู้บริจาคอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามกันครับ
เห็นก็บอกว่า
จะไปล้างป่าช้า
ไปล้างป่าช้าครับ
จะไปล้างป่าช้าที่ไหนคะ
วันไหนเนาะ
ที่ปราจีนบุรีออกเดินทางคืนวันที่ สิบเจ็ด เป็นวันศุกร์ พอไปถึงเช้าที่ปราจีนที่ป่าช้าก็ตอนเช้าวันเสาร์ สิบแปด
ไปทุกจุดใช่ไหมของสุรินทร์
ครับ มีท่าตูมศรีนรงค์สลักใดครับ
ครับไปสามคัน
ไปสามคัน
สามคันวันนี้เราก็ถือว่าได้ช่วยค่าน้ำมัน
ก็ดังดิวดิวไว้แล้ว
น้องๆจิตอาสาไปล้างป่าช้าที่ปราจีนด้วยครับบุญต่อบุญครับ
สาธุ
ไปไป เห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละรอบนี้นะฮะก็ถือเป็นรอบให้โชคประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะรอบให้โชคนะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะคุณตายนะจากประเทศญี่ปุ่นนะพี่ต่ายโตโยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ มอบให้กับสมาคมสุรินทร์นิวแผนกบรรเทาสาธารณภัยอ่ะคุณต่าย โตโยนะแล้วก็สายบุญ SURINTV อ่ะใบที่หนึ่ง พี่ตุ๊กใส่
โลงนี่
ครับก็เตรียมไว้ครับ
เอาไว้ที่บ้านนะคะ
เอาไว้ที่บ้านนะ <laughs> เอาไว้ที่บ้านก็รอเราสร้าง
<laughs> บ้านครึ่งครึ่งครึ่งหลังของพี่โก้
ครึ่งครึ่งครึ่งบ้านเต็มไปด้วยโลงนะ
ใช่
เปิดไฟไหม อ่ะอันนี้พี่ต่ายนะฮะพี่ต่ายต่อไปคณะสายบุญ
อ่า
SURINTV นะคณะสายบุญ SURINTV นะคณะสายบุญเนี่ยรวบรวมคนเล็กคนละน้อยได้มาอยู่ สองใบนะคณะสายบุญ
ก็จะมีค่าน้ำมันด้วย
ก็จะมีค่าน้ำมันด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะแปะไปเรื่อยๆนะ
บริจาคการกุศล
ญาติ ศพที่ได้รับการช่วยเหลือจากเราในการบริจาคโลงก็อนุโมทนาสาธุอ่ะสายบุญ SURINTV แปะไปเรื่อยๆอันนี้ผ่านอาจารย์โยนะโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
โลงที่สอง
สองพัน นะ
อ่า
อาจารย์โยโอนมาให้นะ เอฟ ซี แฟนคลับอาจารย์โยลำพูนนางสาว ณัฐฐานจันคาว นางมาลี
ทองเชื้อ
ทองเชื้อและคณะสายบุญ SURINTV นะ สาวสมพร ชิ มาพรนะบริจาคโลงศพ ชิมาพรเนาะ นะบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ
จ้า
สองพัน นะคุณปารินา วิสรัม นะลูกสาวของพี่เอ๋วันละไม้คล้ายวันเกิดนะลูกสองคนนะรอบนี้เป็นของลูกสาวคนนี้ก่อนนะนางสาวปารินาวิสรัมนะและคณะสายบุญ
จ้า
SURINTV สองพัน บาทนะแล้วก็ คุณสมศักดิ์ลีลาไพบูลย์สกุลนะและครอบครัวนะ แกบอกว่าเอ่ยชื่อได้แต่ว่าขออย่าเอาชื่อแปะลงนะคุณสมศักดิ์ลีลาไพบูลย์สกุลและครอบครัวนะรวมทั้งหมด ทั้งสิ้นนะรอบนี้บริจาคโลงทั้งหมด เจ็ด ใบนะแล้วก็น้ำมันรถกู้ชีพกู้ภัยอีก นะ ก็บริจาค ผ้าห่อศพด้วยนะก็ระบุชื่อผู้ที่ทำบุญมาด้วยแล้วก็คณะสายบุญ SURINTV ด้วยนะฮะเป็นบุญต่อบุญครับ ได้ใช้ช่วยเหลือศพที่อนาถาศพที่ยากไร้ยากจนต่อไปครับ
ก็ให้น้องๆไปทำความดีกันต่อไป
ทำความดีต่อไปแล้วก็จะไปล้างป่าช้าด้วยนะวันที่สิบเจ็ดครับหลังหวยออกก็ไปล้างป่าช้าครับ ครับ
สาธุ
พันกับหมื่นสี่บวกกันเอาเด้อ โลงศพหมื่น
สองหมื่น
สองพันสอง
สี่
สองพันห้าร้อย
สองหมื่นสอง เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
โลงศพเจ็ดใบ
อ่าครับ
จ้ะ
สาธุ
สาธุค่ะ